ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยนะผมวันนี้นี่ผมมีโอ้โหวิวปั๊มที่มัดรวมกับ ไอ้ประทัด1 บาทนั่นน่ะประทัดตรุษจีนนั่นน่ะเนี่ยผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะล่าแล้วก็จะไปแตะที่อื่นหรือเปล่านะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา ผมตอนนี้เราก็พร้อมที่จะจุดแล้วนะฮะพี่น้องนี่ครับผมก็อย่างที่เห็นนะฮะ เราได้ตามพร้อมไว้หมดแล้วมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าอันแรกเนี่ย มันจะสวยงามแค่ไหนนะผมมา เฮ้ยมันตีเปล่าวะ โอ้โห ไอตัวนั้นมันติดก่อนเว้ย จริงๆผมจุดไอวิวปั๊มก่อนนะ นี่ไง เพราะว่าผมจุดวิวปั๊มเสร็จปุ๊บใช่ปะ นี่ไงไอตัวเนี้ยมันไปเชื่อมต่อกับไอ้นั่นไว้โอ้โหพี่น้องอย่างที่เห็นแล้วผมเดี๋ยวเรามาดู รอบสองกันต่อเลยนะครับผมมา โอ้ จุดยากเว้ย มา โอเค โอ้โห เอา รอบนี้วิวปั๊มหายว่ะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะพี่น้อง มันแตกกระจุยกระจายไปหมดแล้วรอบสองนี่วิวปั๊มไม่ขึ้นเว้ย ไม่ได้ยินเสียงเลยนะฮะ แต่อยากจะบอกว่ารอบแรกนี่สวยอยู่นะ นี่ไงโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ